ผู้ชายชอบทำศัลยกรรมอะไรกันบ้างคะ มาไขข้อข้องใจกันค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ชายที่มานะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณภรรยาพามานั่นเองค่ะ แล้วสมัยเนี้ยผู้ชายก็ชอบทำศัลยกรรมอะไรกันนะ อันดับหนึ่งนะคะ เดาง่ายมากเลยก็คือศัลยกรรมตาค่ะ เพราะว่ายังไงก็ตามเกิน สี่สิบอะตาก็ตกเนาะที่เกาหลีอะค่ะตาจะไม่โป๊ะเลยนะคะ จะไม่เป็นหอยแครงเด็ดขาด เพราะว่าตาของผู้ชายเกาหลีนั้นจะทำเป็นชั้นตาแบบหลบในค่ะ ตาก็จะม้วนหลบใน แต่ว่าตาก็จะค่อนข้างแบบเห็นลูกตาดำชัด แล้วก็เป็นลักษณะทรงรีหน่อย ไม่เห็นชั้นตา ก็คือหล่อเท่ๆตามสไตล์แมนๆเหมือนกับพระเอกเกาหลีเลยนะคะ อันดับที่สองก็คือจมูกค่ะ แต่ว่าจมูกเนี่ยเวลาคุณผู้ชายมาทำด้วยความที่ที่เกาหลีก็จะ open แล้วก็แก้ไขโครงสร้างค่อนข้างเยอะ ผู้ชายอ่ะจะเป็นเพศที่มันมี hump แล้วก็มีฐานจมูกค่อนข้างใหญ่ คุณหมอก็จะต้องเหลา hump แล้วก็เหลาฐานจมูกนะคะ แล้วก็อุดรูจมูกกับประมาณสองคืนนะคะ ซึ่งศัลยกรรมจมูกนั้นผู้ชายที่จมูกไม่หล่อยังไงก็ไม่หล่อทุกคนจมูกมันอยู่กลางหน้าแล้วเหมือนมันเป็นสิ่งที่แบบเป็น signature ของผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอีกนะผู้ชายที่จมูกหล่ออ่าเป็นสันยาวพอดีคมไม่ใหญ่เกินไปอ่ะคนนั้นจะเท่มากไม่ว่าตาเนี่ยจะหล่อหรือว่าไม่หล่อก็ตามนะคะ ดังนั้นศัลยกรรมที่ทำให้ผู้ชายหล่อที่สุดก็คือจมูกถัดมานะคะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่มีหน้าตอบมากหรือว่าบุบเป็นส่วนๆสามารถฉีดไขมันได้ค่ะ แต่คุณหมอจะฉีดไขมันต่างกับของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายเนี่ยคุณหมอจะฉีดไขมันแบบเป็นธรรมชาติแค่เติมเต็มส่วนที่มันบุบนะคะ และถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยมีความหย่อนคล้อยแต่มันไม่ได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นร้อยไหมมากกว่าการดึงหน้านะคะ เพราะผู้ชายเขาไม่มีผมปิดเนื้อแผลเขาก็อาจจะเห็นชัดแล้วเขาก็มีความอดทนน้อยกว่าเราค่ะ ส่วนในเรื่องของโครงหน้านั้นก็มีผู้ชายมาทำพอสมควรนะคะ แต่ไม่เยอะเท่ากับผู้หญิง ถ้าผู้ชายคนไหนมาทำก็คือเขาอยากเป๊ะมากเขาอยากหล่อมากเขามี inner จัดมากทุกคน แต่ว่าถ้าเราจะพาคุณสามีเรามาทำก็ให้เขาแก้ไขเฉพาะจุดที่เขาควรจะแก้ไขถ้าตัวเขาไม่ได้อยากทำเองนะคะ ไม่งั้นหลังจากเขาบ่นเสร็จเนี่ยภรรยาหูชาน่าดูเลยค่ะ